สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมเข้าสู่ช่อง Mark AP อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมครับวันนี้ท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นจากวิดีโอเปิดคลิปในคลิปนี้แล้วนะครับผมว่าเป็นเกี่ยวกับสิทธิ์ขั้นสูงซูชินั่นเองนะครับผมก็มีหลายๆคนเนี่ยขอมากันเยอะมากๆเลยนะครับผมซึ่งผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับผมว่าผมรอวิดีโอตัวเต็มออกมานะครับผมเนื่องจากโมเดลเนี่ยมันมีไม่ครบนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้วิดีโอตัวเต็มก็ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเรียกได้ว่าแบบเรียงขั้นกันแบบเต็มๆกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนนี้กันด้วยนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับผมเราจะมาดูเป็นสกินคาตานะใหม่นะครับผมที่ได้รับการยืนยันแล้วว่าอันนี้คือมีจริงๆแน่นอนนะครับผมเป็นคาตานะเกลียวคลื่นนะครับผมเป็นคาตานะสีฟ้าออกน้ำเงินประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เราจะมาดูชุดแบบจำลองในเกมกันด้วยนะครับผมก็คือเป็นแบบใหม่เลยนะครับผมเราไม่เคยนำเสนอแบบว่า ตัวชุดสิทธิ์ขั้นสูงใหม่ที่อยู่ในเกมเลยนะครับผมวันนี้เราจะมาดูแบบว่าในเกมกันด้วยนะครับผมว่ามันจะเท่แค่ไหนทั้งชายแล้วก็หญิงเลยนั่นเองนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยท่านผู้ชมก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของสิทธิ์ขั้นสูงกันนะครับผมขอพูดนิดนึงนะครับผมก็คือเรื่องที่มีคนคอมเมนต์ให้กำลังใจผมนะครับผมก็ขอบคุณนะครับผมอยากจะขอบคุณมากๆเลยที่แบบบอกว่าพี่อัดคลิปบ่อยเสียงแหบแล้วลงทุกวันไม่เหนื่อยหรอถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยครับผมแต่ถ้าถามว่าเพื่อคนดูผมทำได้ไหมผมทำได้นะครับผมและผมทำด้วยความเต็มใจอย่างแน่นอนนะครับก็ขอบคุณนะครับผมคอมเมนต์ผมอาจจะไม่ได้ตอบนะครับผมแต่ผมอ่านทุกคอมเมนต์และผมกดหัวใจให้ทุกคอมเมนต์นั่นเองนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์ไหนที่แบบว่าเป็นปัญหาหลายๆคนที่ถามกันมาเนี่ยผมก็จะมารวบยอดแล้วก็มาตอบในคลิปถัดไปนั่นเองนะครับผมอันนี้คือเป็นการทำงานของผมนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับผมเป็นตัวกดเข้าไฟพาร์ทกันก่อนนะครับผมบอกได้เลยว่าแค่กดเข้าไฟพาร์ทก็เท่แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมไปดูกันเลยครับผมและนี่ก็จะเป็นตัวกดเข้าไฟพาร์ทนะครับผมของสิทธิ์ขั้นสูงซูชิหรือว่าสิทธิ์ขั้นสูงตัวเดือนสิงหาคมนั่นเองนะครับผมครับท่านผู้ชมและนั่นก็จะเป็นในส่วนของหน้ากดเข้าไฟพาร์ทนะครับผมเป็นไงบ้างครับผมสุดจะเท่เลยไหมเป็นหน้ากากยักษ์นะครับผมแล้วก็มีเป็นตัวปลานะครับผมเป็นเอฟเฟกต์ปลาเนาะโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูเป็นตัวขั้นสิทธิ์ตัวเต็มกันดีกว่านะครับผมว่าของรางวัลแต่ละขั้นเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างทั้งสายฟรีแล้วก็สายเติมเลยนั่นเองนะครับผมโอเคไปดูกันเลยครับผมโอเคครับท่านผู้ชมแล้วก็ในส่วนของศูนย์ขั้นนะครับผมสำหรับสายเติมก็จะรับมาเป็นเสื้อย้อมสีแบบนี้เลยนะครับผมเป็นลายแบบว่า ลายดอกซากุระเลยนะครับผมเรียกได้ว่าแบบสวยมากๆนะครับผมแล้วก็ 5 ขั้นสำหรับสายฟรีก็จะได้เป็นโปรไฟล์รูปปลาหมึกมานะครับผมแล้วก็สำหรับ 10 ขั้นนะครับผม 10 ขั้นของสายเติมจะได้เป็นตัวคาตานะใหม่นะครับผมเป็นสกินคาตานะเกลียวคลื่นนะครับผมหรือว่าสกินราคาคาตานะลายทะเลนั่นแหละนะครับผมลายน้ำทะเลเนาะสังเกตว่ามันจะเป็นลักษณะเกลียวคลื่นนะครับผมก็จะอยู่ในขั้น10ซึ่งมันจะไม่มีเอฟเฟกต์แล้วก็ไม่สามารถถือหน้าล็อบบี้ได้นะครับผมก็ถือว่าน่าเสียดายนะครับผมน่าเสียดายมากๆเลยแล้วก็สำหรับ 15 ขั้นนะครับผมสำหรับสายเติมก็จะรับเป็นตัวสกินนะครับผมเป็นสกินรถสปอร์ตนะครับผมที่อยู่ในสิทธิ์ขั้นสูงก็น่าจะเป็นสกินแรกเหมือนกับคาตานะนะครับผมที่เป็นสกินที่อยู่ในสิทธิ์ขั้นสูงสำหรับตัวรถสปอร์ตนั่นเองนะครับผมลักษณะก็จะเป็นลายแบบว่าหน้ากากยักษ์นะครับผมแบบว่าสวยมากๆเลยสีแบบสีโทนมันเท่มากอะท่านผู้ชมแบบน้ำเงินกับสีแดงนะครับผมแล้วก็สำหรับ30 ขั้นนะครับผมสำหรับสายเติมก็จะได้รับเป็นตัวแบนเนอร์นะครับผมแบนเนอร์เจ้านกอ้วนนะครับผมหรือว่าปลาปักเป้านั่นแหละนะครับผมนกอ้วนเรียกตามพี่เอกนะฮะ <laughs> แล้วก็ในส่วนของสายฟรีนะครับผม 40 ขั้นก็จะรับเป็น เสื้อย้อมสีเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าจะเป็นสีเหลืองนะครับผมออกแนวแบบผมว่าเสื้อตัวนี้มันไม่ค่อยเข้าตรีมสีสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะมันเป็นออกสีเหลืองเนาะลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่เนาะแล้วก็ในส่วนของสายเติมนะครับผมก็จะได้มาเป็นตัวโปรไฟล์นะครับผมเป็นโปรไฟล์หน้ายักษ์นะครับผมลักษณะประมาณนี้เลยหน้ายักษ์ไม่ใช่น่ารักนี่หว่า <laughs> นะครับผมแล้วก็ตัวในส่วนของ50 ขั้นนะครับผมสำหรับสายเติมก็จะได้มาเป็นชุดเซตผู้หญิงเหมือนอีกเช่นเคยนะครับผมแต่ว่าชุดเซตผู้หญิงของซีซั่นนี้เนี่ยจะแยกได้ทั้งหมด4ชิ้นนะครับผมก็คือจะเป็นในส่วนของหมวกนะครับผมเสื้อกางเกงแล้วก็รองเท้านั่นเองนะครับผมจะมีเป็นเอฟเฟกต์นะครับผมเป็นปลาคาร์ฟสีดำนะครับผมที่โผล่ออกมาจากไหล่เหมือนกับมังกรของซีซั่นสูงซีซั่นก่อนเลยนะครับผมเนาะลักษณะก็เดี๋ยวเราจะไปดูชุดเต็มๆแบบชัดๆกันอีกทีนะครับผมในตอนนี้อาจจะมีตัว รูปนินจาเนี่ยหน้านินจาเนี่ยบังอยู่นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูเป็นตัวเต็มๆกันอีกทีนะครับผมเดี๋ยวขอรีวิวเป็นตัวขั้นสิทธิ์ให้ครบก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วก็ของรางวัลชิ้นถัดไปนะครับผมจะเป็นสกินลูกซองแฝดนะครับผมเป็นลูกซองสั้นนั่นเองนะครับผมลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นสกินน่าจะเป็นสกินตัวแรกมั้งที่มาในสิทธิ์ขั้นสูงนะครับผมในส่วนของสกินลูกซองสั้นนั่นเองนะครับผมลักษณะก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมตรีมสีเหมือนกับไอตัวรถสปอร์ตเมื่อกี้เลยเรียกได้ว่าเท่มากๆเลยนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับผมจะเป็น ของรางวัลสำหรับ สายเติมนะครับผมสายเติมอีกทีหนึ่งท่านผู้ชมผมคิดว่าไอตัวลูกซองสั้นเนี่ยมันน่าจะเป็นสกินที่2นะครับผมที่เป็นต่างจากไอ้เจ้าตัว สกินลายทหารสีฟ้านะครับผมที่เข้ามาเนาะหลังจากนั้นก็ไม่มีสกินแบบสกินของลูกซองสั้นเข้ามาอีกเลยนะครับผมแล้วก็100ขั้นนะครับผม110ขั้นสำหรับสายฟรีก็จะได้เป็นเสื้อนะครับผมเป็นเสื้อยืดธรรมดาธรรมดาเลยนะครับผมเสื้อยืดตัวนี้ผมมองว่ามันไม่สวยนะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับผมก็อย่างที่ว่าเลยนะครับผมมันเป็นของสายฟรีเนาะก็ต้องทำใจนะครับผมแล้วก็ในส่วนของแบนเนอร์สำหรับ115ขั้นนะครับผมสำหรับสายเติมก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นลายดอกซากุระนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ในส่วนของ125ขั้นนะครับผมจะรับเป็น สกินระเบิดนะครับผมสำหรับสายเติมนะครับผมจะเป็นสกินระเบิดนกอ้วนแบบนี้เลยนะครับผมเนาะขอเรียกนกอ้วนแบบพี่เอกแล้วกันนะเพราะว่าอาจจะดังแบบพี่เอกนะฮะหยอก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 เดี๋ยวมีดราม่าอีกนะฮะ <laughs> ก็เป็นสกินระเบิดประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนเอฟเฟกยังไม่ปรากฏออกมานะครับผมว่ามันจะเป็นเอฟเฟกประมาณไหนนั่นเองนะครับผมแต่ดูจากสกินก็รู้เลยว่ามันเท่มากๆนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ 100เท่าไหร่เนี่ย35 ขั้นนะครับผมสำหรับสายเติม ก็จะรับเป็นตัวโปรไฟล์เจ้านกอ้วนเลยนะครับผมลักษณะประมาณนี้เลยแม่นกอ้วนนี่มันน่ารักจริงๆนะฮะแล้วก็ต่อไปนะครับผมสำหรับสายฟรีก็รับเป็นตัวโปรแบนเนอร์ปลาหมึกนะครับผมเหมือนกับไอ้เจ้าตัวโปรไฟล์ปลาหมึกในตอนแรกเลยนะครับผมแล้วก็สายเติมนะครับผมจะรับมาเป็นสกินเรือนะครับผมหยอกนะครับผมไม่ใช่สกินเรือนะครับผมเป็น สกินกล่องศพนั่นเองนะครับผมแต่ว่าลักษณะมันจะเป็นเรือนะครับผมเหมือนแบบว่าเราไปทานซูชิแบบว่าเรืออะไรประมาณนี้นะครับผมมันเป็นของใส่ซูชิอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็คือเอาจริงๆเนี่ย หลายๆร้านนะครับผมหลายๆร้านที่แบบว่าขายซูชิจริงๆเนี่ยเขาจะมีภาชนะที่ใส่ซูชิเนี่ยแบบเป็นเรือด้วยนะครับผมก็คือลักษณะจะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมคิดว่าแบบจะเป็นสกินเรือในเกมซะอีกนะฮะ <laughs> ถ้า Free Fire มีเรือนี่ก็ถือว่าเท่เหมือนกันนะครับผมเนาะแล้วก็ในส่วนของ165 ขั้นนะครับผมสำหรับสายเติมก็จะรับมาเป็นสกิน airboard นะครับผมเป็น airboard ก้างปลานั่นเองนะครับผมลักษณะก็จะเป็นเหมือนแบบว่าหัวปลานะครับผมแล้วก็มีตัวหางปลานะแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นก้างปลานั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีตัวดาบเนี่ยปักอยู่ตรงตามท้ายด้วยนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมลักษณะก็จะเท่ๆประมาณนี้เลยนะครับผมมีเอฟเฟกต์ด้วยนะดูเอฟเฟกต์อย่างสวยนะครับผมเนาะแล้วก็ในส่วนของของถัดไปนะครับผมอันนี้จะเป็นในส่วนของคริสตัลนะครับผมแล้วก็ลูกแก้วก็คือจะเหมือนเดิมนั่นเอง นะครับผมเนาะแล้วก็ในส่วนของของรางวัลถัดไปนะครับผมจะเป็นในส่วนของกระเป๋าสำหรับสายฟรีนั่นเองนะครับผมเป็นกระเป๋าแมวกวักนั่นเองนะครับผมนะแมวกวักก็เป็นสัญลักษณ์สำหรับใครหลาย ๆ คนนะครับผมที่เป็นกวักความร่ำรวยนะครับผมก็ลักษณะหน้าตาจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะ ขออภัยครับ ในส่วนของกระเป๋าหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นลายปลาคาร์ฟนั่นเองนะครับผมเนาะลักษณะก็เป็นประมาณนี้แล้วแล้วก็ในส่วนของกระเป๋า 2 ก็จะเป็นหน้าแมวนะครับผมหน้าแมวแบบน่ารักมากๆ แล้วก็กระเป๋า 3 จะเป็นลายแมวกวักแบบนี้เลยนะครับผมสวยจริงๆนะครับผมเนาะแล้วก็ในส่วนของกระเป๋าสำหรับสายเติมนะครับท่านผู้ชมครับก็จะเป็นลักษณะซูชิประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นซามโหราวลาวออกเลยนะฮะเป็นตัวชามใส่ซูชินะครับผมแล้วก็กระเป๋า 2 ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นแพรเป็นเปใส่ซูชิแล้วก็กระเป๋า 3 จะเป็นชามใส่ซูชินะครับผมแล้วก็มีเป็นตัวมีดเนี่ยเข้ามาแบบปักไว้ข้างหลังเป็นมีดไขว้นะครับผมเป็นมีดทำซูชินั่นแหละนะครับผมลักษณะก็จะมีเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมมีเป็นเอฟเฟกต์แบบควันๆออกมาด้วยนะครับผมเป็นไงบอกได้เลยว่าแบบกระเป๋าตัวนี้ผมชอบมากๆเลยแบบเห็นแล้วหิวทุกทีเลยนะครับผมดูดิมันทำเหมือนมากๆเลยท่านผู้ชมเหมือนแบบเหมือนปลาจริงๆมากๆเลยนะครับผมเป็นปลาน่าจะเป็นปลาทูน่ามั้งถ้าผมจำไม่ผิดเนื้อแดงๆแบบนี้ใช่ป่ะหรือเป็นแซลมอนวะท่านผู้ชมไม่แน่ใจนะครับผมเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้กินซูชิเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันผมรู้สึกว่ามันจะจืดว่ะท่านผู้ชมผมไม่ชอบกินวาซาบิสักเท่าไหร่นะครับผมเนาะจะมีเป็นกุ้งด้วยนะท่านผู้ชมประมาณนี้เลยนะครับผมแบบ น่ากินจริงๆนะฮะ <laughs> แล้วก็ในส่วนสายฟรีนะครับผม225ขั้นก็ได้รับเป็นตัวหินอัปเกรดนะครับผมแล้วก็สายเติมเนี่ยได้รับมาเป็นชุดเซตผู้ชายแบบนี้เลยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นชุดเซตที่แบบผมชอบมากๆนะครับผมชอบแบบชอบเสื้อมันชอบจริงๆอะท่านผู้ชมนั่นก็อันนี้จะเป็นในส่วนของหมวกนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูเป็นชุดเซตเต็มๆที่ไม่มีอะไรบังกันอีกทีนะครับผมเนาะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเสื้อนะครับผมซึ่งมีเอฟเฟกต์อยู่ก็คือเป็นตัวปลาคาร์ฟสีดำเหมือนกับตัวผู้หญิงเลยนั่นเองนะครับผมลักษณะผมชอบโคตรชอบรอยสักเลยท่านผู้ชมคือแบบรอยสักมันเท่จริงๆนะเดี๋ยวเราจะไปดูแบบไม่มีอะไรบังกันอีกทีนะครับผมเพราะว่าตอนนี้มันยังมีตัวหน้านินจาแล้วก็เป็นตัวของ Free Fire Data Miner เนี่ยบังอยู่นั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของของรางวัลในแต่ละขั้นสิทธิ์นั่นเองนะครับผมก็จะแบบเท่ๆเลยโอเคครับท่านผู้ชมก็จะประมาณนั้นเลยนะครับผมในส่วนของของรางวัลในแต่ละขั้นสิทธิ์นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวต่อไปเราไปดูเป็นชุดแบบเต็มๆกันก่อนดีกว่านะครับผมเมื่อกี้มันอาจจะมีรูป ตัวนินจาเนี่ยบังอยู่นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูแบบชุดเต็มๆ no แบบว่าเต็มๆแบบว่าไม่บังกันเลยนะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมทั้งชายแล้วก็หญิงเลยนะครับผมไปกันเลยครับผมและนี่ก็จะเป็นในส่วนของชุดเซตนะครับผมที่ไม่ได้มีอะไรบังเลยนะครับผมลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เลย บอกได้เลยว่าท่านผู้ชมผมชอบรอยสักมากๆนะครับผมซึ่งรอยสักนะครับผมด้านหลังเนี่ยจะเป็นเหมือนหน้ากากคาบุกินะครับผมแล้วก็เป็นแบบมีดอกไม้ด้วยเนาะแล้วก็เป็นลายรอยสักแบบเหมือนยากุซ่าเลยท่านผู้ชมคือแบบสวยจริงๆนะครับผมแล้วก็หมวกจะเป็นหมวกเหมือนคนทำซูชิลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมหมวกไม่ค่อยสวยแต่ว่าเสื้อเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับผมนี่เป็นไงแล้วก็มีกางเกงนะครับผมที่เหมือนกับเอี้ยมของคนทำซูชิแล้วก็เป็นรองเท้าแตะนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อไปครับผมจะเป็นในส่วนของเซตผู้หญิงกันบ้างนะครับผมลักษณะเซตก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมมีลักษณะเหมือนแบบว่ามีรอยสักเหมือนกันนะครับผมเป็นรอยสักยากุซ่าเช่นเดียวกันกับตัวผู้ชายเลยนะครับผมแต่ว่ารอยสักเนี่ยก็จะน้อยกว่านะครับผมตามลักษณะของชุดผู้หญิงเลยนะครับแล้วก็จะมีเป็นชุดคล้ายๆกับชุดกิโมโนหรือเปล่าคล้ายๆนะครับผมคล้ายๆเนาะแต่ก็ไม่ใช่นะครับผมลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นผู้หญิงผมแดงนะครับผมในส่วนของหมวกแล้วก็ตัวเอฟเฟกต์ตรงเสื้อก็จะเป็นปลาคาร์ฟสีดำอย่างที่เราเคยพูดกันไปเลยเนาะแล้วก็จะมีเอี้ยมนะครับผมเอี้ยมแบบออกน่ารักน่ารักนิดนึงนะครับผมแบบสั้นๆเนาะแล้วก็รอยสักตรงขาก็จะมีด้วยนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยในส่วนของชุดเซตแบบเต็มๆเลยนะครับผมในส่วนของซีซั่นสูงเดือนสิงหาคมนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็จะประมาณนั้นเลยนะครับผมในส่วนของชุดแบบเต็มๆเดี๋ยวต่อไปนะครับผมเราจะไปดูแบบว่าชุดแบบในเกมกันเลยนะครับผมก็เป็นถือว่าเป็นการจำลองที่แบบสุดจริงๆนะครับผมโอเค จะเท่จะแค่ไหนเวลาอยู่ในเกมเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยทั้งชายแล้วก็หญิงเหมือนเดิมนะครับผมไปชมกันเลยครับผม และนี่ก็จะเป็นการจำลองชุดนะครับผมเรียกได้ว่าจำลองแบบว่าเหมือนคุณได้จริง ๆ เลยนะครับผมเราจะมาดูกันว่าในเกมเนี่ยมันจะเท่สักแค่ไหนนะครับผมอันนี้คือตอนอยู่หน้าล็อบบี้เลยนะครับผมแล้วก็ท่าทางเนี่ยจะเป็นของตัวละครใหม่นั่นเองนะครับผมนี่เป็นไง สุดเท่จริงๆนะครับผมชอบรองเท้าเกียร์ของมันมากเลยท่านผู้ชม คือแบบดูอย่างนี้มันดูเท่กว่าตอนที่อยู่ในแบบว่าตอนโชว์อีกนะครับผมเนาะและนี่จะเป็นในส่วนของเวลาอยู่ในเกมเลยนะครับผมนี่เป็นไง อย่างเฟี้ยวท่านผู้ชมดูดิ อย่างเท่ท่านผู้ชม คือรอยสักมันเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถชุดเนี่ยมันจะสามารถซ่อนกระเป๋าได้หรือเปล่านะครับผมแต่ถ้าคือมันซ่อนกระเป๋าได้นี่คือแบบเท่จริงๆนะครับผมเพราะว่ามันจะคือถ้าคุณใส่แบบกระเป๋าเนี่ยมันอาจจะไม่เห็นรอยสักข้างหลังที่มันแบบเท่ๆนั่นเองนะครับผมแต่ว่าคือกางเกงมันก็เท่อยู่นะครับผมเหมือนแบบว่าพวกโอโรจิมารุเลยนะครับผมมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่มันเป็นสายๆขั้นๆนะครับผมเนาะเป็นสายคาดของโอโรจิมารุก็จะเป็นสีม่วงนะครับผมเนาะในส่วนของเซตผู้หญิงก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเวลาอยู่ในเกมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมโหอย่างเท่เลยผู้ชมถึงจะดูลายตาเป็นนิดนะครับผมสำหรับรอยสักแต่ก็ถือว่าโอเคถือว่าสวยเลยนะครับผมสีมันค่อนข้างที่จะลงตัวมากๆเลยก็คือเป็นเซตสีแดงนะครับผมแดงออกเลือดหมูเนาะแล้วก็จะเป็นในส่วนของสีน้ำเงินออกม่วงๆนะครับผมแล้วก็จะเป็นสีขาวออกแบบเทาๆนิดหน่อยนะครับผมก็คือแบบสีมันค่อนข้างที่จะลงตัวมากๆเลยก็คือสีที่ตรงตรีมตัวนี้เลยก็จะเป็นในส่วนของ skin ลูกซองสั้นนะครับผมก็คือลูกซองแฝดแล้วก็เป็น ในส่วนของ skin รถสปอร์ตซึ่งแบบเข้าสีกับตัวนี้มากๆนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยในส่วนของการจำลองชุดเซตเวลาอยู่ในเกมเลยนะครับผมว่ามันจะเท่ขนาดไหนบอกได้เลยว่ามันสุดเท่จริงๆนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมก็จบไปแล้วนะครับผมในส่วนของการรีวิวสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นซูชินั่นเองนะครับผมซึ่งจะเป็นสิทธิ์ขั้นสูงของเดือนสิงหาคมนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าถามผมว่า pre-order มันคืออะไรเนี่ยตอนนี้คือยังไม่มีข้อมูลออกมาเลยนะครับผมว่า pre-order มันคืออะไรคือตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่ามันจะเป็น skin คาตานะนะครับผมตอนที่มันมีหลุดเป็นตัวรูปหลุดออกมานะครับผมเป็นโมเดลของคาตานะเนี่ยออกมานะครับผมแต่ว่าคือคาตานะเนี่ยก็อย่างที่เห็นไปนะครับผมว่ามันอยู่ใน ขั้นสิทธิ์นะครับผมซึ่งแบบว่าแค่10ขั้นเองนะครับผมก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับผมแต่ถ้าถามว่ามัน ถือหน้าล็อบบี้ไม่ได้เนี่ยมันก็เสียดายนะผมว่าน่าเสียดายเลยนะผมคิดว่าน่าจะใส่เอฟเฟกต์แล้วก็เพิ่มเป็น pre-order อันนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับผมเนาะแต่ก็นั่นแหละนะครับผมต้องมารอดูกันว่า pre-order มันจะเป็นอะไรนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ในส่วนของวันนี้นะครับผมก็เดี๋ยว ผมมาพูดถึง ตัวที่อัปเดตมาใหม่ก่อนดีกว่านะครับผมก็จะมี AWM นะครับผมแล้วก็เป็น Go Royal ใหม่เนาะซึ่ง Go Royal ใหม่ก็อย่างที่เราพูดกันไปนะครับผมว่ามันจะเป็นชุดเซตเกี่ยวกับทหารซึ่งเซิร์ฟไทยนะครับผมก็ได้เอาเป็นชุดตัวผู้หญิงเนี่ยเข้ามานะครับผมก็ถือว่าแปลกนะครับผมแปลกกว่าเซิร์ฟอื่นซึ่งอย่างที่บอกครับผมว่า6เซิร์ฟเวอร์เนี่ยจะเป็นชุดผู้ชายนะครับผมแต่ว่าผมคิดว่าชุดผู้ชายเนี่ยก็น่าจะมาในกิจกรรมอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์ไหนที่ถามว่ามันเป็นสินค้าสูงประจำซีซั่นไหนเนี่ย ก็ฝากนะครับผมคนที่ฟังจนจบเนี่ยไปคอมเมนต์ตอบให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมท่านผู้ชมครับบ๊ายบายครับผมจุกรู